ครับผม
ครับหลังจากที่เก็บเกี่ยวเสร็จเราก็จะตัดแต่งกิ่งนะครับพอตัดแต่งกิ่งเสร็จ ก็จะมีการให้ปุ๋ย ทั้งปุ๋ยอินทรีย์ควบคู่ไปกับเคมีเนาะ จะได้ถึงให้ทั้งอินทรีย์และเคมีไอ้ถ้าให้เคมีปุ๊บมันเป็นการเร่งแตกใบอ่อนเนาะโดยการใช้อ่า สี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะฮะ ตอนแรกครั้งแรกเขาจะโรย สี่หกศูนย์ศูนย์ ไปนะฮะ
อ่าในการให้ปุ๋ยครั้งแรกนี้ ยังยังตัดแต่กี้นี้เขาเก็บผลผลิตเสร็จตัดทันทีเลยหรือว่า
ครับตัดทันทีครับผม
ก็คือเก็บ
คือเขามีเวลาจำกัดคือถ้าเป็นอย่างก็คือเอ่อเปิดออกสวนแล้วก็เขาก็ลุยตัวก้นได้เลยนะครับ
ครับ ก็เหมือนกับว่าฮักหน่วยเสร็จก็แต่งทันทีเลย
เอาเลยนะครับ เพราะเขามีเวลาเหลือที่อย่างที่เคยอู้ไว้กี้ว่าเขามีเวลาดูแลเพื่อแค่สี่เดือนเดือนที่ห้าก็จะแต่งงานมาละอ่าฉะนั้นเวลามันน้อย
ครับ ครับ เวลามันน้อย เพราะฉะนั้นในการแต่งกิ่งเซ็ตใส่ปุ๋ยนี่ทำให้ทันทีเลยหรือว่าต้องรอก่อนครับนึง
ฉะนั้น ครับทำได้ทันทีเลยครับผม
บ่ต้องรอว่าเว้นไปเจ็ดวันแปดวันบ่ต้อง
บา เออมาบาเกี่ยวกันเลยครับคือ
อ๋อ
ปุ๋ยลังที่เปิ้นติดลูกนะเขาก็คือเปิ้นเป็นประจำอยู่ละเนาะ
ครับ
แต่อาจจะเป็นปุ๋ยสูตรทางนักหัวนักท้ายเนาะแต่ตัวนี้เขาจะต้องเอานักหัวคือนักเอ็นเนาะ
ครับ
นักไนโตรเจนเพื่อไนโตรเจนเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยทำให้ ใบเปิ้นแทงยอดเร็วขึ้น ฉะนั้นก็เลยใช้สี่สิบหก
สี่สิบหกศูนย์ศูนย์แล้วท่านนายกมีอ่าปริมาณในการใส่ต่อต้นเราคำนวณจากอย่างใดห้องครับ
ศูนย์ศูนย์นะ เขาเขาสามารถโดนคำนวณจากประมาณต้นอ่าสิบเมตรอ่าสมมติรัศมี
ทรงพุ่ม
ทรงพุ่มสิบเมตรก็ใส่ได้ประมาณหนึ่งกิโลเนาะ
อ๋อดูดูจากทรงพุ่มของ
อ่าคาดคาดว่า
ก็เหมือนกับเงาดูจากเงาของต้นลำไยเนี่ยนะครับท่านนายก
อ่าใช่ ต้นลำไยครับ ส่วนนี้ประมาณสิบเมตรนะเขาก็กะขึ้นประมาณกิโลนึงนะ
สิบทรงพุ่มเส้นผ่าศูนย์กลางทรงพุ่มสิบเมตร
อ่าสิบเมตร
ใส่ต่อกิโล
ต่อกิโลครับผม
การใส่นี่เขาใส่รอบโคนหรือว่าใส่อย่างไรครับท่าน
อ่าเขาวานเหมือนกับเปิ้ลเอาเข้าไก่เลยเนาะหวานไปเลยครับหวานไป
วานรอบ
ครับ
เอาทรงพุ่มว่าหรือว่า
รอบทรงพุ่มครับ
วานรอบทรงพุ่มนะครับเนาะ
ของเขาตอนนี้คำนวณที่สปริงเกอร์ เพราะแรงดันสปริงเกอร์เขาไปตึ้งไหนเขาก็จะพยายามใส่
อ๋อ ก็เหมือนเวลาเปิดน้ำสปริงเกอร์น้ำน้ำสปริงเกอร์เสด็จถึงไหนก็ใส่ปุ๋ยบริเวณท่านเลย
ฮะใส่ประมาณนั้นฮะเพราะมันจะได้ประโยชน์ทันที
ใช้ใช้ ใช้รัศมีของสปริงเกอร์เป็นหลักเลยนะครับเนาะ
ครับผม ถ้าเราใส่กว้างเกินไปสปริงเกอร์เวียงมาถึงก็จะอยู่บนดินไม่ได้นะ
อ๋อ
ฉะนั้นรอบแรกนี้เป็นการเร่งใบไม่ได้เราสามารถที่จะเอา ให้อยู่ใน ใต้โคนนักก็ได้เป็นทั้งนะเพราะเขามีวิธีสุมโคนอยู่เดี๋ยวจะอู้ฟังนะว่าจะได้เขาถึงสามารถใส่ปุ๋ยใกล้ได้ใส่ปุ๋ยไกลได้เนาะ
ครับ ครับ
หลังจากที่
ใส่ยูเรียเรียบร้อย
ใส่ยูเรียเรียบร้อยนะครับ ก็หื้อน้ำแล้วก็ เอาปุ๋ยหลังจากนั้นหื้อน้ำเสร็จเอาปุ๋ยพอกลงเลยนะครับ
อืมถ้าหื้อน้ำนี่ท่านนายกมีวิธีการในการหื้อน้ำนี่ อ่าใช้วิธี อย่างไรครับหื้อนักหื้อน้อยเปิดจับเวลาหรือว่าครับ
ครับ เขาเขาดูสภาพอากาศตัวเองเนาะถ้าเกิดมันแรงจัดก็
ครับ
ช่วงนี้เราทำให้ปุ๋ยละลายก่อนประมาณเปิดไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ
อืม
เพราะยูเรียนี่จะละลายได้เร็วนะประมาณสามสิบนาทีถึงสี่สิบนาทีก็จะละลายหมดละ
ครับ
แต่ใส่ให้หนึ่งชั่วโมงเพื่อที่จะเกิดมันจะค้างอยู่บนใบไม้ใบหญ้ามันจะได้ไหลลงไปให้หมดนะฮะ
ครับ
ก็เปิดไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ
ครับ
หลังจากนั้นก็คือปุ๋ยคอกต่อนะ
หลังจากใส่ยูเรียได้ ได้กี่วันครับหรือว่าใส่ปุ๋ยคอกต่อได้เลยครับท่าน
ขึ้นอยู่กับศักยภาพของของใครทำได้เร็วนี่นะเนาะ
อ๋อ ไม่ได้กำหนดวันเหมือนกัน
บ่ได้กำหนดตายตัวเลยครับถ้าเขามีคือคนงานพร้อมเขาก็สามารถใส่ปุ๋ยคอกทันทีเพราะปุ๋ยคอกตัวเนี้ยเป็นตัวที่จะไปสร้างความสมบูรณ์ให้กับดินเนาะไปปรับสภาพดิน
ครับ
หลังจากนี้ไปถ้าสักวันขี้เดือนมันก็คงจะขึ้นมากินนะเพราะที่ไอ้ลงลงขี้ไก่ไปนะฮะ
อืม
สามารถเอาขี้ไก่ขี้หมูขี้วัวขี้ควายเนาะทุก
อืมพวกนี้ต้องเอามาหมักก่อนครับท่านหรือว่า
ครับถ้าคือดีต้องมักก่อนนะ
ก็คือเหมือนเราไปซื้อมาเสร็จต้องมาพักหมักไว้
ตอนนี้ที่เขาซื้อมานี่จะคล้ายว่าไปซื้อหมูที่เปิ้นเหมือนกับ
กล่องไว้แล้ว
กองไว้แล้วมันผ่านกระบวนการมาแล้ว
อ๋อ หมักมาละ
แล้วส่วนหนึ่งนะ
ครับ
มาก็เลยใส่ไปเลย
เราต้องได้พัก
มันต้องได้พักนะครับเพราะเขาเขาไม่ได้ไปเอาขี้
อ๋อแต่ถ้า เป็นมูลสดๆนี่ต้องมาพักก่อนเนาะ
ต้องพักก่อนนะครับเพราะมันเกิดความร้อนเกิดอย่างนะฮะ
ครับคือมัน ครับ
อันนี้เขาไปซื้อแบบเขาต้องคัดคัดเลือกซื้อเหมือนกัน
ครับ
เหมือนขี้หมูเหมือนกัน ขี้หมูเดี๋ยวนี้มันมีบอกแก๊สเนาะมันก็ผ่านกระบวนการ อ่ามักไปในตัวลดความร้อนได้ไปส่วนหนึ่งแล้วเขาก็สามารถที่จะเอามาลงได้เลยเหมือนกันนะ
ครับ
ขี้แต่ขี้วัวนี่เอ่อส่วนมากจะบ่ค่อยได้มักกันเอาแห้งเอาแห้งก็คือใส่มาเลยเนาะ
อืมและอย่างของท่านนายกใจใจมูลเป็นของอะไรอย่างเป็นหลักครับ
ปีนี้ผมใส่ขี้ไก่ผมจะสลับกันเหมือนกันนะบางทีปีนี้อาจจะใช้ขี้หมูแอมปีนึงอาจจะใช้ขี้ไก่นะฮะ
อ๋อ อ๋อ
ถ้าขี้วัวบางทีบางปีกับขี้วัวแต่จะ
ครับ
ถ้าขี้วัวต้องเอาเฉพาะขี้วัวนม
อ๋อครับ
<laughs> นี่ไปคือวัวนมนะเขาเขาคือว่าเพิ่นกินอาหารอย่างสมบูรณ์ แร่ธาตุอาหารอย่างสมบูรณ์แล้วก็คือว่าอาหารแร่ธาตุที่ วัวนมเป็นเพิ่นเอาไปกินเนี่ยมันยังมีธาตุอาหารสูงอยู่ต่างกับงัวควายบ้านเราก
คิรับ
นหญ้าอย่างเดียวเนาะ ทางเพิ่นมีการมักเติมแร่ธาตุฉะนั้นมูล มูลไอ หรือว่าขี้วัวนมเนี่ยจะมีคุณภาพที่ที่ดีกว่า
อื ม
ขี้วัวธรรมดา
ครับ แล้วในการใส่ท่านนายกมีอ่าปริมาณใส่อย่างไรบ้างครับ
ต้นหนึ่งประมาณครึ่งกระสอบเนาะ ก็ประมาณสิบสิบกว่ากิโลเนาะ
อ๋อ ครับ ใช้วิธีโรยเหมือนกับเราใส่ปุ๋ยยูเรียตะกี้
ครับโรยโรยใส่ใส่ปุ๋ยเลยเขาก็โรยแวดไปเลยนะครับ
ครับ
เขาก็สามารถตักใส่ใส่กระสอบเนาะคนงานเขาจะก็กำกระสอบเขย่าเขย่าลงแวดลงพุ่มไว้
ก็ แวดทรงพุ่มเหมือนกัน
เดี๋ยวเอาไปถ่ายที่เพิ่นเพิ่นใส่แล้วเนาะ
ครับ
อันนี้เอ่อขี้ไก่บด <laughs> เลยผมได้ใส่เตือตัวนี้นะ
<laughs> ครับ
หลังจากที่ใส่ขี้ไก่ไปปุ๊บเขาก็ขึ้นน้ำแฮมนะครับ คือน้ำ พอตัดแต่งกิ่งเสร็จคือปุ๋ยยูเรียครั้งแรก ภายในสิบวันสิบห้าวันนี้เปิ้นจะเริ่มแทงใบใบอ่อนเนาะ
หลังจากที่ฮื้อใส่ปุ๋ยยูเรียกับพืชน้ำแล้วนะครับ
ครับครับประมาณสิบวันสิบห้าวันเปิ้นจะเริ่มแทงใบอย่างเงี้ยแล้วเนาะ
ครับ
เขาก็เริ่มให้น้ำอัดน้ำหนักๆเลยนะครับ แล้วก็ระหว่างนี้นะครับมันเป็นช่วงใบอ่อนเนาะก็โรคแมลงนี่ชอบมากเลยครับโดยเฉพาะไอ้เพี้ยงกระโดดเพี้ยงไก่แจ้พวกนี้นะครับ
อืม
ช่วงนี้ฝนตก อ่าเป็นห้องแมงค่อมเนาะ แมงกอมบ้านเราห้องแมงกอมเนาะ
ครับ
ก็จะมากินใบเขาเปิ้ลฉะนั้นเราต้องดูแลฮะ บางท่านจะเห็นได้ว่าเออเปิ้ลก็แตงมาจัดเหมาะยังไงมันมายืดมายาว คือถ้ามีแมลงมาดูดกินน้ำเลี้ยงนะประเภทไอ้เพี้ยนะฮะเขาจะดูดซับกินน้ำเลี้ยงจากท่ออ่าหรือตามก้านตามกิ่งเปิ้ลจะทำให้ใบมันหงอย ใบเปิ้ลก็จะยืดดูแล้วก็แตงออกมาว่านะมันยอมยืดสักเตือ
อืม ครับ
ฉะนั้นเราต้องดูแลเรื่อง อาปราบปรามศัตรูเปิ้ลขึ้นเปิ้ลเปิ้ลขึ้นเปิ้ล
เอ่อท่านนายกมีวิธีจัดการอย่างไรครับ
อันนี้สามารถช่วงนี้เราไม่ได้คำนึงถึงลูกมาละ ถ้าเขามีประเภทน้ำหมักชีวภาพที่เขาหมักใช้ได้เลย
อืม
นะครับ หรือจะใช้สารเคมีประเภทเคมีเลยก็ได้เนาะแล้วแต่ คุณสมบัติของของสารเคมีที่เราจะเอามากำจัดแมลงไปนะฮะ
อืม ครับแต่ละอย่างมันก็ต้องใช้บ่เหมือนกันเนาะครับท่าน
มันบ่เหมือนกันนะแต่นี่ปัจจุบันเนี่ยเนาะมันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีแล้ว เอ่อแล้วเขาจะพ่นประเภทยาน็อกเนาะที่ลงท้ายด้วยตินทินต่างๆไซเปอร์เมทิลินเนาะอย่างมุดเนี่ยเนาะเป็นยาน็อก แล้วก็ยาประเภทดูดซึมก็ คอไพริฟอร์ดเนาะหรือเมโทมินไอหรือแลเนตบ้านเฮาเนาะสามารถเอาผสมกันเลยยาน็อกทำดูดซึมผสมกัน
ครับ ครับ
ส่วนหนึ่งที่ใช้ดูดซึมตัวก็เพื่อที่จะเกาะอยู่ตามใบอ่อน นะไอตัวยาน็อกเขาสามารถที่ว่าแมลงเพราะปกติโดนแรงดันของ ของเครื่องพ่นยาปุ๊บเขาหมูนี่มันมีปีกมันสามารถกระโดดหนีได้เร็วได้นะมันก็จะกระโดดไปที่อื่นอาจจะโดนแต่ถ้าเขาเพิ่งเป็นทางยาน็อกยาดูดซึมเนี่ย มันก็จะโดนทั้งน็อกถ้าตัวได้มันโดนน็อกมันก็จะปิ๊กมากินมันก็จะโดนซึมไป
<laughs> มีโดนสองอย่างเลย
ครับผม แต่ถ้าไปสารกำอ่าเป็นห้องสารไล่แมลงที่มักจากพวกคาพวกสะเดาพวกนั้นก็ถ้าเกษตรกร มีความสามารถที่มักมาใช้เองได้ก็ได้เพราะช่วงนี้นี่เขาบอกค่อยคำนึงถึงแต่ว่ามันเหมือนช่วงที่หน่วยลูกออกออกลูกเนาะ
อืม อ๋อครับ
ตอนนี้สามารถไล่แมลงทั้งน้ำส้มควันไม้อะไรอย่างก็ได้
อย่างพวกนี้ถ้าเป็นพวกชีวภาพนี่ถ้าเราจะใช้นี่ควรจะฉีดพ่นช่วงใดจะดีครับท่าน
ชีวภาพถ้าเสียใจดีๆนี่ตอนนี้นี่ สามารถผมจริงเปิ้นเปิ้นก็บอกว่าใช้ได้ ทุกเวลาเหมือนกันเนาะ
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราดูแล้วถ้ามันเกิดการระบาดปุ๊บเราใช้ชีวภาพนี้มันมันไม่ค่อยตันกันเนาะ
ครับ
ฉะนั้นก็ต้องบางทีก็ต้องควบคู่กับสารเคมี
อื ม
ต้องเลือกใช้เหมือนกัน
ครับต้องเลือกใช้ ครับโอเคจากดูแมงแล้วใส่ปุ๋ยคอกแล้วจากนั้นทิ้งระยะเวลาในการให้น้ำนี่ถ้าช่วงนี้ท่านนายกจะให้ทุก ทุกกี่วันครับ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ละครั้งนะครับ
อาทิตย์ละครั้ง
ครับ
อ๋อ
เพราะที่ทำที่สามารถถึงอาทิตย์ละครั้งหรือเกินกว่านั้นได้เพราะว่าเรามีวิธีการสุ่มโคนอย่างนี้เนาะ
ครับ
ทำทำทำเอาใบลำไยหลังที่เราตัดแต่งกิ่งเสร็จเนี่ย เราก็จะมี ใบลำไยซึ่งคุมอยู่ผิวดินเนาะ
ครับ
จะทำให้เรา สามารถเก็บเก็บกักความชื้นได้นะสมมติว่าผิวดินตรงนี้เราสามารถเอาน้ำมานี้ปุ๊บมันพุ่งมาพอแล้วแห้งเลย แต่ถ้ามันอยู่ในใบลึกๆเนี้ย มันจะมีความชื้นอยู่นะฮะ
ครับ
เนี่ยเอาละแยกหาเลยนะเนี่ย
อื
ต่างกันเลย
มมันจะชื้น
ฮะอันนี้แห้งเป็นผงเลยฮะ
ครับ
แต่อันนี้ปั้นได้เลยนะฮะ
อ๋อมันจะคงความชื้นอยู่
ความชื้นอยู่
ครับ
แล้วก็จะเกิดรากใหม่เกิดขึ้นอย่างที่ว่าหลังจากที่เพิ่นโดนสารนะ จะเห็นว่าเนี่ย
โดยปกติรากลำไยมันก็จะขึ้นมาบนผิวดินนะครับท่าน
ครับ จะมีรากขึ้นมาหา เนี่ยครับ อันนี้ประมาณหลังฝนตกเลยมันได้ฮื้อเดือด
ครับ แต่ยังชุ่มชุ่มอยู่
แต่ว่า ความชื้นเพิ่นยังพอใช้เอานำไปใช้ได้อยู่เนาะ
ครับ แล้วการให้น้ำในแต่ละฤดูอ่าสภาพอากาศแต่ละอย่างนี้ท่านนายกคือแตกต่างกันกว่าครับ
ทุกวันนี้เราเอาใส่ธรรมชาติเนาะ
อย่างถ้าหน้าแล้งนี่ก็ทุกเจ็ดวัน
ครับทุกเจ็ดวัน
แล้วก็ส่วนหนึ่งเรามีการสุ่มโคลนเพื่อสร้างความชื้นในการรักษาความชื้น
อ่า อ่า
แต่ถ้าหน้าฝนแล้วครับถ้าหน้าที่ฝนตกหนัก
ความความแตกต่างเรื่องการให้น้ำสมมติว่าเราให้น้ำทุกเจ็ดวันก็ได้หรือสิบวันก็ได้สิบห้าวันก็ได้ มันขึ้นอยู่กับว่า อ่าความ ความต้องการของเราหรือสมมติเร่งใบอ่อนนี้เราต้องการให้เปิ้นเร็วเขาก็ให้ทุกเจ็ดวันได้
ๆครับ
แต่พอใบเปิ้นเริ่มเพสลาดเริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วอาจจะ เจ็ดวันก็ได้สิบวันก็ได้สิบห้าวันก็ได้เนาะขึ้นอยู่กับ ความจำเป็นที่จะให้นะ
อ๋อก็ต้องสังเกตตัวเอง
แต่ ที่เร่ง ที่เร่งที่สุดก็คือครั้งแรก
ที่มันแตกใบขึ้นมาเนี่ย
อัดคือเตรียมที่ให้ได้น้ำให้ได้น้ำได้ปุ๋ยนะได้อาหารแล้วก็ให้เปิดออกมานะประมาณภายในสี่สิบห้าวันนี้อัด
ครับ
อัดให้เพื่อนได้กินเต็มที่
ครับ
หลังนั้นเราสามารถปล่อยได้เลยนะฮะ
อ๋อ
อ่าเรื่องเรื่องฮอร์โมนอ่าพ่นดูแลโรคแมลงข้างบนนะเขาก็สามารถที่จะใช้ อ่าฮอร์โมนที่เขามักไว้ได้เหมือนกันเนาะมักผลไม้มัก จากพืชอย่างต่างๆนั่นก็สามารถที่จะเอามาทำเป็นอาหารทางใบได้
อืมตัวนี้ท่านนายกมีสูตรหมักก็ครับว่าใจไอ้อย่างไรครับ
สูตรหมักปกตินี่ทำแล้วก็มันค่อยมีเวลานะแต่ก็หมักไว้เหมือนกัน
ครับ
ส่วนมากก็ใช้ผลไม้ประเภท ฟักทองกล้วยนะฮะที่มันมีอยู่ในในพื้นที่เราจะมีคือกล้วยกับฟักทองเนาะ
ครับ
บอกเฟืองห้องอย่างห้องก็จะเอามาหมัก
ต้องเป็นผลไม้อย่างเดียวหรือว่าเป็นเศษพืชผักได้ก็ครับ
อ่าเป็นเป็นผลไม้เสร็จ เสร็จเพื่อพักมันก็จะเน้นเรื่องของการบำรุงใบไปเนาะ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นผักเป็นผลไม้ปุ๊บมันจะมีสารอาหารที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะ
ครับ
แต่ก็สามารถที่จะเอามาฟักมารวมกันได้เหมือนกันนะ
ครับ ก็คือได้ส่วนนี้แล้วเอามา
เอามาฉีดพ่น
แต่ละอย่างนี่ส่วนหนึ่งมันเวลาเราผสมในการหมักเนาะมันท่านกำหนดก็ครับว่าอันนี้กี่กิโลอันนี้กี่กิโลอย่างครับ
ครับ ตามตามมาตราส่วนของเปิ้ลก็หนึ่งต่ออ่าหนึ่งต่อสามต่อห้าเนาะ
ก็คือ เอ่อเศษผักผลไม้หนึ่งกิโล
คือ อ่าเช่น อ่าห้าห้าเนาะ
ห้ากิโล
ก็ใช้น้ำไปอยู่สามส่วนนะฮะแล้วก็ใช้น้ำตาลอ่าหนึ่งลิตร
การมาหนึ่งลิตรแล้วก็หัวเชื้อพอดอ
โอโจเชื้อพอดอนะครับครับผม
พอดอสองนะครับ อ๋อ
ก็ผสมกันมักไปจน อ่าประมาณ
ใช้เวลากี่วันนะครับถึงเอามาใช้ได้ครับท่าน
ถ้าดีได้ต้องหลัง สี่สิบห้าวันไปครับถึงจะ
สี่สิบห้าวันขึ้นไปเนาะ
ขึ้นไป
ครับ
จะดี เพราะถ้ามันแบบมันจะยังจะมีกลิ่นเหม็นอยู่นะถ้าสมมติว่ามันมักบดีนี่มันก็กลิ่นมันก็แรงอยู่แต่ถ้ามักดีๆหลังจากนั้นไปยิ่งเข้าไปเดือนที่สองยังก็ยิ่งดีนะ
อันนี้ก็ ครับ การบำรุงตัวนี้นี่ฉีดพ่นได้บ่อยกว่าครับหรือว่า
ขึ้นอยู่กับเราเราดูว่าจะพ่นอย่างตอนใดก็สามารถพ่นได้ทุกทุกครั้งนะครับ
เพราะตัวนี้เป็นการบำรุง
ครับการบำรุงได้
บ่ได้กำหนดนะครับอ๋อตามความสะดวก
ไม่ได้กำหนดครับ ตามความสะดวก
ยิ่งบ่อยก็ยิ่งจะดีเพราะมันเป็นการบำรุงนะครับท่านเนาะ
จะยิ่งดีเรา
ครับ
อันนี้อันนี้เรื่องน้ำจะแตกต่างกันอย่างที่ว่าคือหนึ่งถ้าเกิดสภาพอากาศแห้งแล้งเขาเร่งไม้อ่อนนี่จำเป็นให้ ทุกเจ็ดวันนะแล้วคือปริมาณที่ค่อนข้างที่จะหนัก หลังจากที่ใบเพิ่งเริ่มงามแล้วเขาก็ลดการให้น้ำได้เนาะ
แต่อย่างนี้ก็ถือว่าใบเริ่มอย่างต้นนี้
เริ่มแทงแทงใบอ่อนครับ
ใบเริ่มแทงละตอนนี้อยู่ตรงต้องเร่งให้น้ำนะครับเนาะท่านเนาะ
ตัวนี้แปลงนี้จะต้องเร่งให้น้ำ เดี๋ยวถ้าไปดูฝั่งพุ่นนี่คือเริ่มงดน้ำได้ละ
อื
<laughs> เพราะเพราะช่วงนี้มันต้องใช้น้ำอย่าง
ม
เกิดประโยชน์แล้วเพราะว่าเขาทำตั้ง แปลงนี้อยู่สี่สิบกว่าไร่นะฮะต้องแบ่งกันใช้น้ำ ถ้าเราบ่มีข้าวใจแบบสิ้นเปลืองปุ๊บน้ำน้ำบ่พอเลี้ยงเราก็ปีนี้
ก็คือจะต้อง ใช้น้ำอย่างประหยัดตัวเองรู้คุณค่าของน้ำตัวเองเพราะ
ใช่ อันนั้นพอแล้วก็สมมติว่านี่ลูกคนนี้อิ่มแล้วเอาปอก็ได้ลูกเนอะ
ครับ
<laughs> อันนี้เอามาให้ไอ้ตัวน้อยนี่
<laughs> อย่างระบบน้ำที่ใช้ในสวนของท่านนี้ อ่าแหล่งน้ำต้นทุนใช้จากไหนครับ
จากแหล่งเขาขุดสระไว้เนาะบางส่วนส่วนหนึ่งเกิดจะเก็บขุดสระเก็บไว้แถมส่วนหนึ่งเอาจากน้ำแม่ทา
อ๋อดึงขึ้นมา
ดึงขึ้นมาครับ
แล้วก็มีบ่อพักบางส่วน
มีบ่อพักแล้วก็สูบปล่อยต่อตามตามระบบสปริงเกอร์ของเขานะ
อ๋อ ครับ
ก็ตอนนี้เอามาถ้านับจากที่น้ำแม่ทามาถึงนี่ประมาณกิโลครึ่ง <laughs> ปกติจะใช้ที่น้ำอ่างโดยปีนี้น้ำอ่างหมดเพราะว่ามีการอ่าปท้องขุดลอกอ่างแล้วก็มีการปรับระบบ
โอ้
ชลประทานเนาะ คลองส่งน้ำก็เลยน้ำเลยปล่อยช่วงการขุดลอกก็เลยปีนี้เลยน้ำอ่างแห้งนะฉะนั้นก็เลยจำเป็นต้องไปเอาน้ำ แหล่งน้ำจากน้ำแม่ทาขึ้นมานะ ส่วนหนึ่งก็ถ้าคนที่มีศักยภาพก็จะเจาะบาดาลเนาะ ตอนนี้ปัญหาหลักๆของการทำลำไยนอกฤดูคือเรื่องเรื่องแหล่งน้ำ
เป็นหลักสำคัญเลย
เป็นหลักสำคัญเลยเนาะ ที่ถามมาเจ้าว่าปัจจัยที่จะทำเมื่อเกิดสำเร็จก็คือที่พูดเรื่องต้นเรื่องของสารเรื่องของความรู้เนาะแล้วก็เรื่องน้ำเป็นปัจจัยสำคัญนะ
คุณภาพสารแล้ว น้ำ
ถ้าเรา ราดสารบ่มีน้ำฮื้อนะครับ การที่จะทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดต่อตอบสนองต่อโพแทสเซียมคลอเรตนั้นก็มีหน่อยเนาะเหมือนกับเราโรยบนผิวดินเรามีน้ำฮื้อมันก็จะย้องอยู่บนดินนะนะวางบนดินเนี่ย <laughs> แต่ถ้ามีน้ำ ที่เพียงพอสามารถซึมซับทำให้หากมันดูดซับสารโพแทสเซียมคลอเรตได้ก็ มันก็จะขึ้นไปเป็นประโยชน์ต่อต่อต้นลำไยครับขึ้นไปสร้างฮอร์โมนสร้างตาดอกครับ